การ ประเมินแต่เป็นการประเมินเชิงนิเทศเชิงแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับซึ่งกันและกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะทางท่านหัวหน้าอำนาจที่ได้นำทีมนะฮะ เป็น leader พาคณะนะครับ บริหารงานใน staff นะครับซึ่งผลงานนะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คงจะขอฝากไว้ว่าทำอย่างไรนะครับบรรยากาศนะที่ท่านอาจารย์อำนาจนะหัวหน้าสาระและคณะคุณครูอาจารย์นะทุกท่านที่อยากจะให้เห็นอยากจะให้เป็นเพราะว่าปีนี้เราก็คงจะหลีกหนีไม่พ้นว่า ต้องเตรียมความเข้าเป็นการเป็นอาเซียนนะในปีห้าแปดนะที่จะถึงนี้เพราะฉะนั้นถ้าดูการเตรียมความพร้อมของประเทศไทย นะก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่มันยังน้อยถ้าเทียบกับประเทศอื่น นะครับอย่างน้อยแล้วก็เด็กประเทศไทยการสื่อสารการพูดที่เป็นภาษาเนี่ย ก็ยังน้อยอยู่นะฮะท่านท่านทองคำจำได้บรรยากาศเด็กมาขอทานแต่ก็ต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ นะเพราะว่าเขารู้ว่ามันเป็นอินเตอร์แล้วคนที่เข้าไป เที่ยวในบ้านเขามันมันมีหลากหลายเพราะฉะนั้นคำศัพท์ที่มันเขาน่าจะได้เนี่ยเขาก็เอาไปฝึกให้เด็กขอกลุ่มที่เป็นขอทานไม่ต้องมาแบมือแต่เอาสินค้าติดคนละลูกสองลูกมาขายนะ เพราะฉะนั้น ก็ก็คงจะฝากเป็นภาระนะครับซึ่งพวกเราจะต้องรับบทบาทรับหน้าที่นะที่จริงที่ท่านอาจารย์นาท่านพูดคุยก็เป็นเรื่องดีนะครับผมก็เรามี ไอ้นี่ไม่กี่บาท ลำโพงอ่ะที่มันที่มันเปิดมีไมค์มีมี power ด้วยอ่ะมันก็ไม่กี่ตังค์เราไปตามห้องน้ำต่างๆตามซุ้มตามมุมอะไรต่างๆแล้วก็ control ออกไปจากนี่เปิดทิ้งมันตรงนั้นแหละ เหมือนกับสายวัดป่าน่ะ นะคิดออกไหมฮะภาษาวัดป่าเพราะเดินเข้าไปวัด มีเสียงพระเทศน์ มาเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศโอ้เงียบสงบเป็นบรรยากาศที่คนที่ไปเที่ยววัดก็เคลิบเคลิ้มดูมีจิตใจนะนะถ้าเราเข้ามาใน area เราเตรียมความพร้อมนะสมมติเราเตรียมความพร้อมมันทำอะไรก็ขอให้มันได้ชินหูอ่ะนะทำทุกวันทุกวันเออแม้แต่ไปนั่งอยู่ตามกลุ่มตามสุมทุมพุ่มไม้ต่างๆมีมี ลำโพงเล็กๆที่เป็นภาษานะแล้วก็เราก็ส่งไป นะฮะอ่าส่งไปอ่าท่านท่านทองคำลองกดแอปตัวนั้นให้ดูเดี๋ยวเปิดเปิดหน้าเปิดแอปแอปภาษาอังกฤษตัวมันอยู่ข้างหน้าผมไปโหลดฟรีนะสองสามแอปมานะอาจารย์น่ะ นะฮะทีผมก็ยังไม่รู้หรอกนะแต่ก็เปิดดูอย่างเนี้ยนะมันก็จะได้ได้บรรยากาศนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมนี่นะครับอีกสองปีข้างหน้านะผมว่าเรายังมันยังน้อยนะครับ กดแอปที่เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหมฮะ นะเพราะฉะนั้น
ยินดีที่ได้รู้จัก
ใช่ไหม อ่า ไหนดูสิฮะ
My name is Anthony. Please call me Tony. I come from America.
เนี่ย
Hello, Tony. I am Kathy. You can call me Kate. I am from Thailand.
อันนี้ เป็น
Nice to meet you, Kate.
conversation ในเรื่องของ
It is nice to meet you, too.
ยินดีคือการคือการการทักทายเป็นตอนเป็นตอนไปง่ายๆ
ตอนต่อไปมันก็จะมีเรื่องใหม่
เนี่ยมันก็นั่งฟังเล่นก็ได้
My name is Anthony. Please call me Tony.
อ่า
I come from America.
โอเคที่อ่าไอ้คำฟอร์มไปครับที่จริงสาระเรามีเยอะแหละสื่อง่ายอย่างเงี้ยนะแต่ที่จริงที่ของฟรีเล่าให้ฟังมันอยู่บนแอปไงคือไปเอามาเยอะแยะ
Hello, Tony. I am Kathy. You can call me Kate.
ก็ไปสื่อสารมันจะไป นั่งทำอะไรก็แล้วแต่
I am from Thailand. สวัสดีค่ะโทนี่
นะก็ลงทุนไม่มาก ลำโพงตัว นะ ติดติดติดไปเถอะ นะติดไปบรรยากาศมันก็จะฟัง นะเพราะฉะนั้นก็ก็ฝากนะ นะอันที่คู่ sarakham ไหม นะเราเป็นครูจังหวัด เราเป็นครูจังหวัดเราต้องภาคภูมิทั้งภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิฐานภูมิรู้ในเรื่องของ knowledge ในเรื่องของความรู้ความอะไรต่างๆนะฮะภูมิฐานก็คือมีความสง่างามความมีวินัยความรับผิดชอบความจริงใจให้หน่วยงานของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า หายละ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็คงจะไม่ใช่คุณครู sarakham แล้วเราต้องพร้อมพร้อมที่จะบอกลูกนักเรียนที่ที่ที่กระทำตัวไม่ดี นะเพราะว่าเด็กก็คือเด็กบางคนเนี่ยพอดีประชุมครั้งก่อนได้รองเบนก็พูดรองเบญจพรเนี่ย พูดในที่ประชุมว่า อ่ามีมีคุณครูโทรไปบอก ให้ฝ่ายกิจการนักเรียนมาจัดการเอาเสื้อให้นักเรียนหรืออะไรเนี่ยเข้ากางเกงหน่อยผอ.ก็เลยตอบในที่ประชุมว่า